สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุลาลักษ์ เจ๊ะแม ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหัวคลอง โรงเรียนบ้านหัวคลองตั้งอยู่ในตำบลเจ๊เห อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยเก้าสิบแปด คน มีบุคลากรในโรงเรียนจำนวน สี่สิบแปด คน ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการประมงและรับจ้างทั่วไป มีภูมิประเทศอยู่ติดกับประเทศมาเลเซีย โดยโรงเรียนบ้านหัวคลอง อยู่ห่างจากเขตชายแดนประมาณ สอง กิโลเมตรเท่านั้น ตรงนี้จะเป็นบริบทคร่าวๆของโรงเรียนเพื่อแจ้งให้คณะกรรมการได้รับทราบ ปัจจุบันดิฉันได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ และเป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง ซึ่งห้องเรียนนี้เป็นห้องเรียนคุณภาพที่นักเรียนร้อยละเก้าสิบ มีความสามารถและมีความโดดเด่นด้านวิชาการ ดิฉันในฐานะครูประจำชั้น มีความตั้งใจที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพและมีประสิทธิภาพสูงสุดในการดำรงชีวิต โดยนำแนวคิดของศาสตราจารย์ ศิลป์ พีระศรี ที่ได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับวิชาศิลปะไว้ว่า ศิลปะนั้นไม่ใช่เป็นการเรียนรู้วิธีการวาด การเขียน หรือการแกะสลักเพียงเท่านั้น แต่วิชาศิลปะยังมีข้อดีอีกหลายมิติ โดยเฉพาะเด็กเล็กที่ต้องพัฒนาสมองทั้งสองซีกให้เท่าๆกัน โดยสมองซีกซ้ายพัฒนาด้านวิชาการ และสมองซีกขวาพัฒนาด้านความจำ จินตนาการ การคิดนอกกรอบ มีความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งการนำวิชาศิลปะมาให้เด็กได้ศึกษานั้น เป็นการสนับสนุนให้เด็กได้เผชิญความยากลำบากในการเปลี่ยนมโนภาพในหัวให้ออกมาเป็นรูปเป็นร่าง ซึ่งระหว่างกระบวนการคิดนั้น จะเกิดปัญหามากมายที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นการวาด การผสมสี ไปจนถึงการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ที่จะมอบทักษะการแก้ไขปัญหา และค้นพบคำตอบของสิ่งต่างๆ อย่างเช่น ทำไมถึงเกิดสีนี้ และทำอย่างไรเพื่อให้ได้สีอื่นบ้าง ที่จะกลายเป็นความรู้ตลอดชีพของผู้เรียนต่อไป จากบทความดังกล่าวเป็นเสมือนแนวทางและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนของดิฉัน ที่ต้องการให้ผู้เรียนเกิดทักษะการทำงาน การแก้ปัญหาที่หลากหลายผ่านกระบวนการเรียนการสอนวิชาศิลปะ ในชั้นเรียน โดยดิฉันได้เปลี่ยนบทบาทของตนเองในฐานะครูผู้สอนมาเป็นผู้นำหรือโค้ชในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning แทนการสอนรูปแบบเดิมๆ จากที่นักเรียนนั่งฟังครูอธิบายเนื้อหาเพียงอย่างเดียว มาเป็นการเรียนรู้วิธีการทำงานแบบมีขั้นมีมีตอนแทนนะคะ จากวิดีโอการสอน ดิฉันมีการวางแผนการสอน ตั้งแต่ขั้นเตรียมอุปกรณ์ การแบ่งกลุ่มนักเรียน โดยแบ่งนักเรียนเก่ง ปานกลาง และอ่อน ให้มาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพื่อให้นักเรียนสามารถทำงานเป็นทีมได้ และมีการสาธิตวิธีการสร้างสรรค์ชิ้นงานอย่างชัดเจน ตั้งแต่ขั้นเตรียมสี การลงมือปฏิบัติจริงนะคะ โดยมีการกำหนด ขอบเขตของงานเพื่อให้นักเรียนรู้ว่าตนเองมีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมายใด และรู้ว่าสุดท้ายแล้วจะได้ผลลัพธ์ใดจากการลงมือทำงานในครั้งนี้ โดยดิฉันกำหนดให้นักเรียนวาดดอกกุหลาบผ่านการพิมพ์ โดยใช้สีเพียง สาม สีเท่านั้นนั่นก็คือสีแดง สีขาว และสีเขียวในการสร้างสรรค์นะคะ และอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือจะเป็นลังกระดาษและอวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยก็คือใช้นิ้วมือแทนการใช้พู่กันนะคะ จะสังเกตเห็นว่าอุปกรณ์ที่ดิฉันเตรียมมานะคะ จะเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายและไม่สิ้นเปลืองค่ะ และระหว่างกระบวนการลงมือปฏิบัติของนักเรียนนั้น ดิฉันในฐานะโค้ชจะคอยชี้แนะ แนะนำ และดึงสมาธิของนักเรียนอยู่เป็นระยะระยะผ่านกิจกรรมเบรนยิมที่หลากหลาย และคอยเดินดูการทำงานของนักเรียน เป็นรายบุคคล มีการแจ้งระยะเวลาในการ ทำงานว่าเหลือเวลาอีกกี่นาที นะคะ เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนมีความกระตือรือร้น และสามารถจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆ ในระยะเวลาที่กำหนดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์สุดท้ายที่นักเรียนจะได้รับคือ นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานแบบมีขั้นมีตอน ตามกำหนดเวลาและขอบข่ายที่กำหนดได้สำเร็จ โดยระหว่างกระบวนการทำงานนั้น นักเรียนสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เข้าใจ และยอมรับวิธีการทำงานร่วมกับผู้อื่น มีจิตสาธารณะในการใช้วัสดุอุปกรณ์ร่วมกับผู้อื่น และเห็นคุณค่าในผลงานศิลปะที่ตนเองสร้างสรรค์ ซึ่งมีเพียงชิ้นเดียวในโลก ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน และขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ